สวัสดีค่ะ ก็พบกับ ITiM Indy วันนี้เราก็มาเปิดกรุน้ำหอมของเรากันนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนเลยว่าไม่ได้เป็นกูรูทางด้านน้ำหอมแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำหอมที่เราใช้แล้วก็ชอบ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆว่าเออเผื่อใครที่จะสนใจซื้อน้ำหอมนะคะ ก็ลองเอาไปตัดสินใจดู โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ก็จะเป็นคนชอบน้ำหอมที่มีกลิ่นหวานๆ ดอกไม้หวานๆ ขนมหวานๆ แล้วก็จะเป็นคนชอบน้ำหอมโทนเย็นๆนะคะ จะไม่ค่อยชอบน้ำหอมแบบกลิ่นเครื่องเทศแขกอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยถูกจริตสักเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่ามีตัวไหนที่เราชื่นชอบบ้าง แล้วก็มีตัวไหนที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะที่พาเราเข้าสู่วงการน้ำหอมนะคะ ก็คือตัวนี้เลย เป็น Gucci Floral นะคะ เป็นสีชมพู เดี๋ยวจะขึ้นรูปชื่อแล้วก็ราคาให้นะคะ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งนางหอมมาก หอมแบบหอมดอกไม้หวานๆ หอมแบบ อืม เหมือนแบบดอกไม้สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยตามคือตามสีของน้ำเขาเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบกลิ่นเนี้ยแบบสาวๆสักแบบจริงๆสักสิบแปด สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเข้ามหาลัยตัวเนี้ยคือแบบใช้ได้แล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนจะชอบแล้วแล้วเมื่อก่อนนะคะ ฉีดไปไหนก็มีแต่คนทักว่าเออใช้น้ำหอมอะไรหอมจังก็คือตัวนี้ ก็มาตัวที่สองนะคะ ที่ซื้อมาก็คือตัวนี้ เป็น Dior Blooming Bouquet นะคะ ก็จะบอกว่าเขาแบบกลิ่นเขาหวานเหมือนกัน เป็นดอกไม้หวานๆ ก็แต่ว่าจะแบบดูโตขึ้นมานิดนึง มีความหรูขึ้นมานิดนึงกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะแบบว่าวัยเด็กใสๆ วัยมหาลัย แต่นี้คือแบบเหมือนจบมหาลัยแล้วเข้าสู่วงการทำงานก็ประมาณนั้น ก็คือกลิ่นเขานะคะ จะโตกว่ากลิ่นนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในโทนเดียวกัน เป็นดอกไม้หอมๆหวานๆ ต่อมาเป็นขวดที่สามค่ะ นี่ก็เป็นของ Lancôme Miracle นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็โด่งดังมากติดโผหนึ่งในสิบ แทบจะทุกโผเลย เวลาเรา search แบบน้ำหอมผู้หญิงหนึ่งในสิบอะไรนะคะ ตัวนี้เขาจะติดมา ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้ก็หวาน แต่มันไม่ใช่หวานแบบดอกไม้เหมือนความรู้สึกของเราเหมือนมันไม่ได้หวานแบบดอกไม้เหมือนสองตัวนี้ แต่มันหวานแล้วก็ดูโตเป็นผู้ใหญ่มากสำหรับเรานะคะ กลิ่นนี้มัน ถ้าไล่ระดับคือกลิ่นนี้ดูโตกว่าสองกลิ่นนี้อีก ก็ ถามว่า ชอบแบบ ชอบมากไหมก็อืมเฉยๆกับเขาแต่ว่าคือก็ก็ฉีดได้นะคะ แต่ว่าแบบก็ไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่ บูเกอรี่สีม่วง ซึ่ง เหมือนกันเลยค่ะ เขาเหมือนกับนี่เลย Search น้ำหอมผู้หญิงเขาก็จะติดโผมา จะบอกว่าคือเขาหอมนะคะ หอมแล้วก็ กลิ่นเขาก็จะคล้ายๆกับตัวนี้เลย มีความรู้สึกแต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่าเขาว่าจะใช้ง่ายแล้วก็ หอมกว่าตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ก็มีแต่คนใช้แล้วก็ชอบเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งเราเองก็ชอบเหมือนกัน ฉีดกลางวัน ฉีดกลางคืนก็ได้ แบบมันกลิ่นมันไม่เวียนหัวค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็หมดแล้วเรียบร้อย ตัวที่ห้าแล้วนะคะ ก็เป็นนี่เลย Chloé Beau Cream packaging เขาก็คือแบบว่า ตอนแรกที่ซื้อมามันไม่ได้เป็นสีนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีเงินเงินแบบคนอื่นเขาทั่วไป แต่ว่ามันเป็นแบบเนี้ย นานๆไปแล้วมันจะเป็นสีดำ ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกได้เลยว่ามัน มันก็หอมหวานอีกสไตล์หวานอีกเหมือนเดิม แต่ก็จะดูหวานโตขึ้นมาอีก ก็จะจัดอยู่ตระกูลโตก็คือพวกอันนี้เลย สามตัวนี้ก็คือแบบเหมือนโตขึ้นมา แต่ว่านี้ รู้สึกว่าต้องแบบ สำหรับเรานะคะ ก็ ใช้เขาแบบตอนกลางคืนก็คือจะหอมมาก ใช้เขาแบบในสภาพอากาศเย็นๆ แต่ว่าถ้าแบบใช้ในตอนกลางวันสำหรับเรารู้สึกว่ามันเวียนหัวไปนิดนึง ก็เลยจะใช้ฉีดเขาแค่เฉพาะตอนกลางคืน ดูดิเขาขวดเล็กมาก แต่ว่าเราก็ยังใช้เหลือ จริงๆก็คือชอบนะคะ แต่ว่ามันใช้ได้ตอนกลางคืน อย่างเดียว รู้สึกว่ากลิ่นมันแรง ต่อไปเป็นขวดที่หกก็นี่เลยละกัน เป็น Chanel Chance จริงๆอ่ะซื้อมาสองกลิ่นนะคะ มีสีเขียว แต่อันนี้เป็นน้ำสีชมพูนะ คือสีเขียวนะคะ เราใช้ไปหมดเกลี้ยงแล้วจะบอกว่ากลิ่นนั้นหอมมาก เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเป็น Chanel Chance สีเขียว ซึ่งกลิ่นเนี้ย ก็คือใช้หมดไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่ แต่ว่าก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะสอยมาใหม่ อันนี้คือสีชมพู จะบอกว่าเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะ ใช้กลิ่นนี้แล้วก็ฉีดไปเที่ยวกลางคืน แล้วก็มีหนุ่มๆโต๊ะข้างๆมาทักแล้วก็แบบเออคุยนู่นนี่นั่น แล้วก็บอกว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรกลิ่นหอมจัง ซึ่งนางใช้ตัวนี้ เป็นไง จัดสิคะ ก็จัดมาเลย นั่นแหละค่ะ มันคือเหมาะแต่กลางคืน รู้สึกว่ากลางวันนางไม่เหมาะเลย คือ แบบกลิ่นถ้ามันแบบอยู่ในตัวแล้วเราได้กลิ่นตลอดเวลารู้สึกว่ามันเวียนหัวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนอากาศเย็นๆเนอะคือจะเหมาะมาก ถ้าน้ำหอมอันไหนที่แบบใช้ได้เฉพาะตอนกลางคืนอะสังเกตดูมันจะไม่ค่อยยุบเท่าไหร่ แต่ว่า Chanel Chance สีเขียวนะคะ ก็คือหมดไปแล้ว คืออันนั้นอะใช้ได้แบบตอนวันดีมาก แล้วแบบจะเป็นกลิ่นที่หอมมาก มาค่ะตัวที่เจ็ดก็คือนี่เลย ยิปแซง จะบอกว่าตัวนี้มีกลิ่นกาแฟเจือปนนิดนิดนิดเดียวอะค่ะ แล้วก็หอมมาก ซึ่งก็ ฉีดกลางวันก็ได้แต่ว่าต้องฉีดแบบเบามาก แต่ถ้าฉีดกลางคืนนี่คือแบบเลิศแล้วแล้วเคยมีสถานการณ์ครั้งหนึ่งก็คือเราฉีดไปเที่ยวกลางคืนนะคะแล้วมีพี่ผู้หญิงคนนึง ที่เราเอ่อรู้จักนะคะเขาก็มาแล้วก็มาคุยใกล้แล้วเขาก็ทักเราว่าเออน้ำหอมหอมจังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ฉีดตัวนี้ไปแล้วก็อืมตัวนี้นี่เอง ก็ได้แต่ว่าคือกลิ่นเขาจะจะแบบว่าออกกาแฟแล้วก็ หวานหวานก็คือทุกกลิ่นเนี่ยหวานหมดเลยจะเป็นโทนแนวหวาน ต่อด้วยตัวที่แปด ซึ่งจะเป็นใครไม่ได้ก็คือนี่เลย จึง Dior Person Girl ก็น่าจะอ่านว่าอย่างนี้ <laughs> ซึ่งจะบอกว่าสองตัวนี้เขากลิ่นคล้ายกัน แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้เหมือนแบบ จะไม่ได้กลิ่นออกแนวกาแฟเหมือนตัวนี้เหมือนตัวนี้จะมีแบบกาแฟใช่ไหมคะ นิดๆทำให้มันรู้สึกว่ามันแบบกลิ่นมันเข้ม กว่าตัวนี้นิดนึง แต่ว่าจะไปในโทนเดียวกันหวานคล้ายกันฉีดออกฉีดมาแล้วเนี่ย ก็กลิ่นแทบจะความรู้สึกเรานะกลิ่นแทบจะแยกไม่ค่อยออกเลย ซึ่งตัวนี้นะคะก็ฉีดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ เพราะว่าเขาอะแบบเหมือนกลิ่นเขาเบากว่าตัวนี้ ตัวนี้ส่วนมากจะฉีดกลางคืน ถ้าคือถ้ากลางวันก็คือฉีดน้อยๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือกลางวันก็ฉีดได้ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่เวลาเราแบบเดินทางไปต่างจังหวัดหรืออะไรเราก็จะพกตัวนี้ไป เพราะว่าด้วยความที่แบบ ชอบกลิ่นเขาด้วย แล้วก็ไซส์เขาแบบ พกพาง่าย แล้วก็ฉีดแบบนิดเดียวกลิ่นเขาก็กระจายฟุ้งหอมมากเลยนะคะ ก็ตัวนี้ ก็แนะนำเหมือนกัน ตัวที่เก้าก็ตัวนี้ นี่
เป็น Burberry Her Blossom ฝาสีขาวนะคะ
ซึ่งตัวนี้ก็ตามชื่อเลยค่ะ ดอกไม้หวาน แต่เขาจะไม่ได้หวานเหมือนพวก พวกนี้นะคะ เนี่ย เขาจะหวานแล้วก็มีความ หวานสดชื่นนะคะ ก็เป็นกลิ่นที่ชอบตอนแรกนะคะ ก็ซื้อตัว tester มาจะเป็นแบบว่าไซส์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ชอบเขาเพราะว่าตอนแรกก็ดูรีวิวเหมือนกัน พอดูรีวิวก็เลยสั่งตัว tester มาก่อน ไซส์ขนาด ห้ามิลลิลิตร แล้วก็ใช้เขาแล้วก็มีแต่คนทักว่าแบบใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรหอมจัง เพราะว่าอันนี้เราเอาไว้ฉีดตอนกลางวันนะคะ กลางคืนก็โอเค หมายถึงว่าตัวที่ฉีดกลางวันอะกลางคืนเขาก็ฉีดได้อยู่แล้ว แต่ไอตัวที่แบบไว้ฉีดกลางคืนอะจะมาฉีดกลางวันมันยากนิดนึงเนาะ แต่คืออันเนี้ยคือเราอะส่วนมากเราฉีดกลางวัน แล้วก็แบบเออกลิ่นเขาก็แบบว่าเข้าได้กับสภาพอากาศของเมืองไทย แล้วมันก็แบบหอม ไม่เวียนหัวเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าฉีดหนัก ถ้าฉีดหนักๆก็แอบมึนๆเหมือนกันนะคะ ก็ฉีดเบาๆนิดนึง ต่อมานี่เลย ตัวนี้ก็ชื่อ Viva La Juicy นะคะ ก็นี่เลยเป็นน้ำหอมแบบ จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือหวานสุด คือหวานขนมเลย คือเป็นกลิ่นขนมหวาน ซึ่งจะบอกว่าชอบมาก แล้วก็ใช้ในตอนกลางวัน ก็ตอนแรกซื้อตัวนี้มาก่อนใช่ไหมคะ แต่คือพอได้กลิ่นนี้มาปุ๊บ ก็วางตัวนี้ไว้ แล้วก็มาใช้ตัวนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาฉีดง่ายกว่า แล้วคือ แล้วเราก็ชอบไง พอชอบ พอเราได้กลิ่นแล้วเราก็รู้สึกแบบ อืม นี่แหละน้ำหอมของฉัน แต่ถ้าใครไม่ชอบน้ำหอมหวานมากก็คือข้ามตัวนี้ไปเลย แต่ว่าจริงๆเราว่ามันหอมมากเลยนะ ต้องลองไปดมที่เคาน์เตอร์ดูนะคะว่าถูกจริตหรือเปล่า ไม่มีอะไรจะบรรยายในตัวเขา เพราะว่าเขาอะหวาน หวาน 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 <laughs> แล้วก็หวาน มันเป็นความหวานที่หอมมากจริงๆ อันนี้คือหวานดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ แต่อันนี้คือหวานขนมเลย ชอบมาก อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือ Prada Candy นะคะ ก็สมชื่อค่ะ Candy หวานหอมเหมือนกัน แล้วก็ชอบเหมือนกัน เดี๋ยวถ้า อันนี้ก็คือ ซื้อไซส์ทดลองมาก่อนนะคะ แต่จริงๆอ่ะจะบอกว่าตัว Prada เราอ่ะซื้อมาเป็น box set เลย เดี๋ยวจะให้ดู คือซื้อมาเป็น box set อย่างนี้ ตอนนั้นจำได้ว่านั่งเครื่องไปไปฮ่องกงหรือว่าไปญี่ปุ่นหรือไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเขาว่ามีบล็อกนี้ขายในนิตยสารบนเครื่องบินนะคะ ซึ่งแล้วเราก็ชอบ เห็นแล้วก็ชอบแล้วราคามันก็จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าซื้อมานานมาก กลิ่นที่เราชอบที่สุดเลยก็คือกลิ่นนี้เป็น Prada Candy ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ floral ตัวนี้เป็นแบบว่าหอมหวานดอกไม้ก็หอมเหมือนกัน แต่ว่าในบรรดาสี่ตัวนี้ก็คือชอบตัวนี้มากที่สุดแล้ว ก็เลยจะเอาตัวนี้มารีวิวแค่ตัวเดียวแล้วกัน ซึ่งก็ตามชื่อ Candy แต่ว่าไม่เท่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ candy กว่ามาก ขนมมากกว่ามาก ต่อมาตัวสุดท้ายเลยที่ชื่นชอบเหมือนกันก็คือนี่ แต่ตัวนี้มันไม่เชิงเป็น perfume นะคะ จะเป็นเหมือนแบบ mist อะค่ะ ซึ่งน้ำหอมมันก็จะมีแบบหลายระดับนะคะ มี mid มี cologne มี toilet มี perfume มี intense มีแบบว่าเป็นระดับความ hardcore ของเขา ซึ่งตัวนี้ ฉีดแล้ว มีแต่คนทักว่าแบบ อืม หอมจังเวลาแบบฉีดปุ๊บแล้วขึ้นรถ กลิ่นน้ำหอมมันก็ได้กลิ่นเลยแต่ว่ามันคือแบบติดทนไม่นานนะคะ รู้สึกว่าเขาจะอยู่ได้แค่แบบ สองชั่วโมงสามไม่เกินสามชั่วโมงอะกลิ่นเขาก็จะเริ่มแบบ หายไป จริงๆเราซื้อมาคู่กันเลย นี่ คือตัวนี้ก็คือแบบส่วนมากจะใช้แบบทานอนนะคะ จะใช้ตัวนี้เป็นแบบโลชั่น ตัวนี้ก็ฉีดได้ทั้งแบบก่อนนอนฉีดบนหมอนบางทีก็ฉีดบนหมอนฉีดเพราะเขาแบบว่าขวดหนึ่งน่าจะแบบ ไม่กี่บาทแล้วก็แบบปริมาณใหญ่มาก จริงๆก็มีแบบหลายสีนะคะ สีแดงด้วย เพราะว่ารุ่นนี้เขามีหลายสีแล้วก็ตัวเราเองก็ซื้อมาหลายสี สีแดงก็ชอบ มันก็เป็นกลิ่นหวานๆอันนั้นก็รู้สึกว่าน่าจะใช้หมดไปแล้วในเวลาที่ซื้อมาก็คือชอบตัวนี้มากที่สุด ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับน้ำหอมของเรา ซึ่งจะบอกว่า น้ำหอมทั้งหมดเนี่ย มันมีเสน่ห์ในตัวนะคะ เราจะบอกว่าแต่ละกลิ่นแล้วก็แต่ละช่วงเวลาเขาก็จะแบบให้กลิ่นที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละคนด้วย ก็อย่างแบบ top note เปิดมาจะแบบกลิ่นหนึ่งมาด้วย medium note กลิ่นกลางก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง base note กลิ่นสุดท้ายก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งซึ่ง จะบอกว่าแบบคือบางตัวไม่สามารถบรรยายออกมาได้เลยจริงๆว่า กลิ่นเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไง ซึ่งเวลาเราดมเนี่ยเราก็จะได้ดมแค่กลิ่น top note ของเขาก็คือกลิ่นแรก กลิ่นแรกเวลาแบบฉีดฟืดมาแล้วคนที่ไม่ชอบนะคะ เขาก็จะตัดสิน โดยกลิ่นแรกนี่แหละที่แบบฉีดออกมา ที่ตัวแบบฟึดอืมฉันไม่ชอบกลิ่นนี้ อืมฉันชอบกลิ่นนี้อะไรอย่างนี้ แต่แบบว่าพอ ระยะเวลาผ่านไปแล้วอะบางตัวนะคะกลับหอม ฉีดตอนแรกไม่หอมเลย แต่ฉีดไปปุ๊บแล้วก็ไปเดินเล่นนู่นนี่นั่น หอมซะงั้น แต่บางตัวฉีดตอนแรกรู้สึกว่าหอม แต่พอเราเดินเล่นนู่นนี่นั่นไปกลับเหลือกลิ่นที่เรารู้สึกว่าอ่ะไม่หอมและอะไรเงี้ย ซึ่ง ต้องไปลองนะคะ น้ำหอมเนี่ยคือต้องไปลอง ก็อย่างเช่นที่ตอนแรกที่เราไม่ชอบก็คือตัว Lancôme ตัวเนี้ยที่เราไม่ค่อยชอบก็คือฉีดออกมากลิ่นแรกเราไม่ค่อยชอบ แต่ว่ากลิ่นนู่นเลยกลิ่นท้ายเลย ความกลิ่นที่เราไม่ชอบอ่ะมันหายไปก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันก็หอมเหมือนกันนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ ไม่ได้เป็นกูรูทางด้านน้ำหอมแต่อย่างใด แต่ก็อยากมาแชร์ว่า เออ น้ำหอมที่เราชอบสไตล์น้ำหอมของเราเป็นแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสได้ซื้อน้ำหอมกลิ่นใหม่ๆนะคะ ก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมารีวิวอะไร ก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย